สนับสนุนโดย Hops Brewery คุณจิ๊บ
ครับ
ขอทราบความประทับใจก่อนขึ้นรถหน่อย เมื่อเห็นคันนี้
โอเค อย่างที่คุณนัท บอกตั้งแต่ทีแรกเนี่ยตัว Murcielago เองเนี่ย จริง ๆ แล้ว original นะฮะผมค่อนข้างจะมองว่ามันรูปทรงมันจะแบบตอนออกมาใหม่ๆก็โอเคอะแต่หลังๆรู้สึกมันเฉยๆ มันดูเก่าๆเนื้อทะมันใหญ่
เถอะทะ
แต่พอเป็นรุ่น SV เนี่ยน่าสนใจขึ้นมาทันที
ฮะ ฮะ
คันที่เรามาทดสอบในสีดำจริงๆแล้วผมเคยเห็นสีดำสีเหลืองนะจริงๆสวยทั้งสองสี
ใช่ ฮะ
คันที่เรามาทดสอบสีดำฉะนั้นเนี่ยด้วยโทนสีของเขาแล้วเนี่ยกับ body part การตกแต่งทั้งหมดเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันกระโดดออกมาจากตัว original เยอะมากอะ
โดดเด่นขึ้นมาทันทีฮะ
ใช่ไหม ดูแบบจากที่เป็นรถที่โอเคแจ๋วนะ กลายเป็นแบบเฮ้ยรถที่มันน่าลองมากน่าขับมาก คือเห็นปุ๊บเนี่ยความรู้สึกแรกเลยนะ หนึ่ง ไอเนี่ยมันต้องแรงแน่
เร็วแน่
มันต้องเร็วแน่ แรงม้าต้องแบบโอ้โหต้องสนุกมากอะไรเงี้ย
ฮะ
พอเปิดประตูเข้าไปเป็นไงคุณนัท
โอ้โหเข้าไปข้างในก็เห็นความเป็นมินิมอลของเขา แต่ไม่ได้มินิมอลจนขาดความ luxury หรือความพิเศษนะ
ครับ
มีอีกกลิ่นอายของความเป็นสปอร์ต ความดุดันของเขา ไม่ว่าจะเป็นการตัดเย็บของหนังอะไรต่างๆ
ใช่
เบาะ bucket seat
ถูกต้อง คือ positioning การขับเนี่ยแน่นอน Lamborghini ก็คือ Lamborghini นะฮะ
ครับ
ถึงแม้ว่าจะ เป็นรุ่นใหญ่นะครับ
ฮะ
ดูอุ้ยอ้ายบ้างนะฮะแต่พอเข้าไปนั่งข้างในเนี่ยถามว่ามันดูใหญ่จนกระทั่งเราตกใจไหม
อืม
ก็ไม่ได้ขนาดนั้น
ฮะ
นะครับความที่มันใช้วัสดุที่เหนือชั้นน่ะนะฮะเวลาที่เราขับอยู่ในโค้งเนี่ยค่อนข้างจะแบบตัวเนี่ยอยู่กับเบาะ
ฮะ เพราะอะไร เพราะว่าตอนนั้นที่ผมเคยถามคุณจิ๊บว่า เฮ้ย Alcantara พิเศษยังไง ผมก็ไม่ค่อย get ไงว่าไอ้หนังธรรมดาลื่นๆกับ Alcantara ซึ่งมันมีความสัมผัสที่มัน
ใช่ texture ไม่เหมือนกัน
ทำ texture ไม่เหมือนกันตอนนี้เข้าใจแล้วว่ามันทำให้ตัวเนี่ยติดอยู่กับเบาะ
ใช่ เข้าใจเนาะ ถูกต้องพวงมาลัยเองเดี๋ยวนี้ก็ใช้ Alcantara เยอะเพราะว่าแทนที่จะต้องไปใส่ถุงมือขับเหมือนรถแข่งใช่ไหม
ฮะ ฮะ ก็ใช้ได้เลย
เราก็ใช้ได้เลย รักษายากหน่อยแต่ก็คุ้มครับผมคิดว่าคุ้มสำหรับคนที่ใจรักรถประเภทอย่างนี้นะรถสปอร์ต
อืม
ก็น่าสนใจครับเป็นรถที่พอเราเห็นปั๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะต้องขับแรงม้าเยอะๆแต่ต้องบอกให้ก่อนว่าเนื่องจากเป็นรุ่นใหญ่เครื่อง
อืม
12 สูบ
ครับ
นะฮะ อาการของรถใหญ่ก็ยังมีครบ แต่อาการรถใหญ่ของผมเนี่ยหมายถึงว่าเวลาคุณนัทอยู่ในโค้ง หรือว่าเวลาคุณนัทออกตัว หรือกระทั่งขับทางตรงธรรมดาเนี่ย
ฮะ
อาการรถใหญ่ของผมเนี่ยคืออย่างนี้ ถ้าเปรียบเทียบกับรถซีดานอย่างนี้แล้วกันนะถ้าเราเห็นภาพชัดไม่ว่าจะเป็นซีรีส์
อ่า ครับ
7 S Class ความรู้สึกเวลาคนพูดมากๆนี่คือเหมือนเรือ
อืม อืมอุ้ยอ้ายอ่า
คือมันจะอุ้ยอ้ายไปเรื่อย ต่อให้เป็นรถสปอร์ตผมไม่คิดว่ามันมีอาการนี้อยู่ เทียบกับรุ่นที่เรา test กันก็คือ Gallardo
เซียโด
เล็กกระชับ
อ่าปราดเปรียว
นะฮะปราดเปรียวว่องไวตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะใช้พื้นที่ในการขับค่อนข้างเยอะ
ฮะ
นะเพราะว่าเวลาคุณนัทเข้าโค้งหรือออกจากโค้งเนี่ยเนื่องจากน้ำหนักตัวมันก็มากกว่า
อืม
งั้นเวลาคุณเข้าไปเนี่ยหรือเวลาคุณออกจากโค้งเนี่ยมันก็มี โมเมนตัมที่มันสูงกว่า
ครับ
นั่นทำให้มันวิธีการขับมันก็ปรับเปลี่ยนไปนิดหน่อย
ฮะ
เพี้ยนไปนิดหน่อยแต่ก็ยังแต่เนื่องจากมันมีแรงม้าที่เยอะเหลือเกิน
ฮะ เพิ่มมาใช่
นะฮะมันก็เลยขับสนุกอีกแบบหนึ่ง
แล้วถ้าผมจะถามคุณจิ๊บว่าเจ้า SV ตัวเนี้ย
ครับ
มันจะมีคู่เทียบ
อ๋อ
กับคู่แข่งคุณจิ๊บพอจะหาได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง
ถ้าในมุมนี้เหรอคุณนัทผมคิดว่าช่วงปีที่เขาผลิตนะฮะ
ฮะ
กับช่วงที่เขากำลังพีคสุดๆอยู่เนี่ย ค่อนข้างยาก
อืม
ด้วยสเปคนะ
อืม
คือ1 12 สูบ
ครับ
แค่บอก12 สูบนี่ก็ยากมากละ
ฮะ
ขับ4 ล้อ
ขับสี่ล้อแต่ว่าเครื่องอยู่หลังอ่า
เครื่องอยู่หลังยิ่งยากเข้าไปใหญ่
ฮะ
ถ้าไปมองอะไรมองพอเช่ไม่มีเครื่อง12 สูบ
ฮะ
มอง Ferrari มีเครื่อง12 สูบก็จริง
599
599 แต่ว่าเครื่องมาอยู่หน้า
599เครื่องอยู่หน้าอ๋อ
งั้นเนี่ยความแตกต่างตรงนี้มันค่อนข้างเยอะจนกระทั่งผมคิดว่าถ้าถามคู่เทียบจริงๆแล้วเนี่ยณเวลานั้นเนี่ยอาจจะมองไม่เห็น
ฮะ อืม
ผมคิดว่ามองไม่เห็น
ด้วยสเปคอย่างนี้
ถูกต้องสมรรถนะขนาดนี้เป็นรถที่ดิบขนาดนี้
อืม ครับ ฮะ
ผมคิดว่า ผมมองไม่เห็น
หาลำบาก
หาลำบากมากเดี๋ยวเราไปดูว่าพอเราได้ไปเทสแล้วเนี่ยเป็นยังไง
อ่า
ขึ้นมานั่งภายในปุ๊บเป็นไงคุณนัท
มันเห็นถึงความเป็นสปอร์ตอย่างเต็มที่ด้วยการตัดเย็บดีไซน์
วัสดุที่ใช
วัสดุที่ใช้ก็เป็น
้
Alcantara เหมือนเดิมนะครับเพิ่มความเป็นสปอร์ตกระชับนะฮะ
แน่นอนนะเพื่อความกระชับ นะฮะ
ลดน้ำหนัก
น้ำหนัก
ก็เป็น panel ข้างๆเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมครับก็คือลดน้ำหนักลงไปได้เยอะ
ก็ทำมาจากคาร์บอน
คาร์บอนไม่ว่าจะเป็นข้างในนะครับแล้วก็ข้างนอกเองตรงเขาเรียก
ครับ
ว่าอะไร
body part หลายๆชิ้น
ใช่
นะครับ
ฝากระโปรงที่ฝาห้องเครื่อง
ใช่ครับ
คุณจิ๊บเมื่อกี้ผมลองไปเปิดดูเบามาก
เบาจริงๆเวลาปีนต้องระวัง
เบาจริงๆ ความเบาของเขามันก็มีกระจกอยู่แต่ว่ามันเป็นไม่ใช่กระจกที่เป็นเนื้อแก้วคุณจิ๊บ
โอ้โหคุณนัทศึกษาจริง
มันเป็นเขาเรียกอะไรโพลีไบคาร์บอเนต
ๆใช่เหตุผลก็เพื่อลดน้ำหนักเช่นเหมือนเดิม
ลดน้ำหนัก ถูกต้องแต่ว่าข้างหน้าก็ยังคงเป็นกระจกเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ครับ
และความรู้สึกในการขับขี่ครับคุณจิ๊บไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งนะฮะ
ครับเราลองเรื่องช่วงล่าง
ช่วงล่างก่อนนะ
นะครับ แน่นอน มาคู่กับ ขับ 4นะครับ
อือฮึ
Lamborghini ยุคสมัยนี้เนี่ยมาขับ4แน่นอนแล้วก็ทำให้การเข้าโค้งเนี่ยประสิทธิภาพในการเกาะถนนเนี่ยมีมากขึ้นนะครับ
อืม ครับ
พวงมาลัยคันนี้ผมต้องบอกเลยว่า ถ้าใครได้ลองขึ้นมาขับนะครับจะเห็นได้เลยว่าพวงมาลัยเนี่ยมีความคมแล้วก็มีความเป็นสปอร์ตอย่างเต็มที่นะครับนั่นหมายความว่าเขาเนี่ยตัวรถเนี่ยสามารถสื่อมาถึงเราได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับว่าตอนนี้สภาวะรถเนี่ยเป็นยังไงอยู่เราควรจะต้องปรับยังไงเราควรจะต้องทำยังไงขับอย่างไร
อืม อือฮึ อ่าฮะ ครับ ครับ
นะครับ เบรกใหญ่มากแล้วก็เป็นเซรามิกด้วยนะฮะแล้วก็แรงกดของเบรกเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่คันในโลกอะที่จะสามารถทำแรงได้ขนาดนี้นะครับ
ไหม อืม ฮะ
การหยุดรถ แรงม้า 500 600 700 แรงม้าขึ้นไปเนี่ยแน่นอนเบรกเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับ
ขนาดนี้ เออแล้วน้ำหนักก็เบามาก
เบามากครับ
อืม
พันกว่ากิโลนะฮะตันกว่าๆก็ถามว่าสูงไหมไม่สูงนะครับเทียบกับเครื่อง
อืมอืม ฮะ
V12
ครับ
ไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะครับ
อืม
ระบบอุปกรณ์ มากมายต่างๆขนาดนี้นะฮะ ผมชอบคันนี้อย่างหนึ่งตรงนี้ว่า บุคลิกของเกียร์เขาเนี่ยให้ความเป็นสปอร์ตอย่างสมบูรณ์แบบคือผมเนี่ยเป็นคนไม่ชอบรถสปอร์ตที่นิ่มนวล
อืม
คือผมมีความรู้สึกว่าสปอร์ตเนี่ยมันควรจะต้องแบบ
กระโชกโฮกฮาก
สปอร์ต กระโชกห้ากระแทกมีเสียง
อืม
เกียร์กระแทกเสียงวาล์วเสียงอะไรต่างๆช่วงที่มันลากไปเนี่ยนะฮะเสียงเครื่องยนต์เนี่ยเพราะแน่นอน
อืม ใช่
แต่สิ่งที่ผมกำลังหมายถึงเนี่ยคือการเปลี่ยนเกียร์จังหวะการเปลี่ยนเนี่ยพอมันกระแทกเข้าไปเนี่ยมันรู้สึกได้ว่านี่แหละคือรถสปอร์ตเดี๋ยวเรามาลองคันนี้
อืม อืม อ่ะคุณจิ๊บสาธิตดีกว่า
<coughs> โอเค
พร้อมครับก็จับตรงนี้นะมันดีไซน์มาเพื่อให้จับเลย
มันมีให้จับใช่ไหม
ใช่แต่ข้างนี้ไม่มีอ่า
โอเค ไปแล้ว
โอ้ย โอ้ย ระบบเบรกไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงครับนี่เมื่อกี้ผมไม่ได้แตะเลยผมลองสัมผัสนิดหน่อย
ไม่ต้องห่วงจริงๆอ่ะ อือฮะ
สบาย smooth มาก แจ๋วมาก
เออผมรู้สึกอย่างที่คุณจิ๊บบอกนะอเวนตาดอร์ผมก็เคยนั่งละ
ครับ
เคยขับแล้วด้วย
ครับ
ก็กระชากอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้รู้สึกว่ามันจะมีช่วงแบบหัวกระแทกดิบ
มีความดิบ นะมีความเถื่อนกว่า
อืม
ส่วนการเข้าโค้งนะครับพอเราเข้าโค้งเนี่ยเรารู้เลยว่ารถเนี่ยมันอยู่กับเราจริงๆแล้วมันอยู่บนถนนจริงๆนะครับ
ฮะ
อาการที่เวลาแข่งขันกันเนี่ย ได้เปรียบอยู่แล้วนะครับคันนี้ทำได้ดีมาก
อืม อืม
แจ๋ว
เราลองอัดกันอีกรอบ
โอ้โห
โอ้โห
ผมว่าผู้ชายหลายๆคนนะครับ
อืม
บางครั้งเราใช้คำว่ายอมตายด้วย เพราะสิ่งนี้
อืม
อยากจะมาสัมผัสแรงจีอย่างนี้อยากจะสัมผัสกำลังแรงม้าที่มากขนาดนี้ในรถที่ไม่ใช่ว่าทุกคนในโลกจะซื้อได้
อืม ผมคิดว่าคนที่ดีไซน์ เจ้า Murcielago คันนี้เนี่ยเขาก็ดีไซน์ตาม character ของวัวกระทิงที่เขาตั้งชื่อตามอ่ะ
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมมันต่อสู้หนักยังไงมันแบบมันทนยังไง
ใช่ ทนยังไงความแข็งแรง
ใช่ไหมเพราะบางตัวเนี่ยเขาบอกว่ามาทาดอร์เนี่ยต้องใช้ถึง
ครับ
24 ดาบคุณจิ๊บทราบไหม ในการจะปลิดสังหารวัวตัวนั้นเนี่ยแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นเจ้า Murcielago ตัวนี้หรือเปล่า
ครับ
แต่ในที่สุดเนี่ย เจ้ามาทาดอร์เนี่ยแพ้นะ ไม่ใช่ว่าวัวฆ่ามาทาดอร์นะครับแต่คือ มาทาดอร์คนนี้ ใจอ่อน นับถือเจ้าวัวตัวนี้ว่ามันสามารถทนพิษบาดแผลถึง 24 ดาบคุณจิ๊บคิดดูอยู่บนหลัง
เขาก็เลยเอาชื่อมา
ถูกต้องมันเป็นความผมคิดว่าเป็นความแยบยลของการตั้งชื่อนะส่วนตัวผมชอบเพราะมันมี
ครับ
character ของการเป็น bull
แล้วก็มี legend อยู่นะมี
เป็น legend และเป็นวัฒนธรรมของการสู้วัวกระทิงอันนี้เนี่ยเป็นการนำวัฒนธรรม
ครับ ครับ
มาสืบต่อให้ได้อย่างครบถ้วน
แจ๋วเลย
นี้ผมต้องชม
ต้องชม
ครับ
คุณอาร์ตนี่ผมเห็นสังเกตเห็นปุ่มหลายๆปุ่มนะครับผมประเภทขับอย่างเดียวคุณอาร์ตลองช่วยอธิบายหน่อย
อืม อันขวาเนี่ยที่จะเป็นปุ่มยก Air Duct ที่เป็นการดูดแอร์เข้าเครื่อง
อ่า
อันนี้เราสามารถปรับ manual ได้ ซึ่งปกตินี่จริงๆขับตามความเร็ว ระดับหนึ่งมันก็จะยกขึ้นเอง แต่คุณก็สามารถเปิดค้างมันไว้ได้เหมือนกัน
โอเค
อืม
เรื่อง headroom legroom ก็ค่อนข้างจะกระชับนะครับค่อนข้างจะ
อืม อืม ใช่
เตี้ยนิดหน่อยนะครับก็แน่นอนเพื่อ
อืม
ให้รถเนี่ยมันลู่ลมที่สุด
ครับ
นะครับแต่ที่ผมชอบจริงๆเนี่ยคือไอ้พวก lining ต่างๆการตัดเย็บของเขา
อ่า ลายข้างบนเนี่ยลายตรงนี้ที่เป็นเหมือนลูกศรเนี่ยถ้าไปดูไฟท้ายของกยาโด
อ่าอ่า
จะเป็นอย่างนี้เลย
อ่าใช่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 เป็นเทรนด์ใหม่ของ
คุณจิ๊บเดี๋ยวลองไปดูไหม เออ
Lamborghini เขา
อ๋อโอเคเป็น signature
วันนั้นเนี่ยผมสังเกตเห็นว่าเกน้ำมันเนี่ยมันลดเร็วมาก ชาวบ้านก็ก่อไฟอยู่ ผมก็ขับเฉียดกองไฟไปนิดเดียวนะไอ้รุ่นน้องก็โผล่หัวลงไปดู <laughs> ชิบหายแล้วพี่น้ำมันรั่ว คือน้ำมันรั่วนี่หยดเป็นทางแบบเหมือนในหนังเลยฮะ เยี่ยมมาก ลุ้น